ที่บ้านท่าไม้ยาวหมู่ที่ 6 ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ที่หมู่บ้านแห่งนี้ เขาได้เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการรับรู้ และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความรู้ระหว่างคนในชุมชนค่ะ เพื่อให้ได้ทราบนะคะสำหรับข้อมูลที่มาที่ไปของบ้านท่าไม้ยาวแห่งนี้ เราจะไปฟังแนวคิดและแผนการปฏิบัติงานค่ะของผู้ใหญ่ป่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่คะมีการกำหนดแผนงานหรือการปฏิบัติการยังไงสำหรับการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ครับผมก็ต้องขอย้อนหลังไปนิดนึง
ค่ะ
เดิมทีนะหมู่บ้านยังไม่เคยรู้จักกับคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลย
ค่ะ
ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครั้งแรกในปีพ.ศ. 2547 ก็ในปีแรกนะก็ยังศึกษางานอยู่
อืม
เราคิดว่าตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะจะมีหน้าที่แค่บำบัดทุกข์บำรุงสุขป้องกันโจรผู้ร้ายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ตอนนั้นมีโครงการแรกเข้ามาก็คือโครงการ SML
ค่ะ
เป็นโครงการที่หมู่บ้านต้องทำเองดำเนินการเองคิดคือว่าคิดเองทำเอง
ค่ะ
เราก็ทำโครงการร้านค้าชุมชน
อ
ก็เป็นโคืรงการแรกที่หมู่บ้านต้องดำเนินการเอง
ม
ก็ดำเนินการได้ประมาณสัก1 ปี ก็ประสบความสำเร็จ มันทำให้เราเริ่มเข้ามาสู่คำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
และในปีต่อมาเนี่ยก็จะมีการดำเนินการเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยจะมีโครงการชุมชนพอเพียง โครงการตามยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุข เราก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
เรื่องของการเพิ่มรายได้ การลดรายจ่าย เราจะไม่เน้นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเลย ก็ในช่วงก่อนนะการดำเนินงานก็จะประสบความสำเร็จมั่ง
ค่ะ
บางโครงการก็ล้มเหลว จนกระทั่งปี 2551 รัฐบาลประกาศวาระแห่งชุมชน กำหนดให้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนมีแผนชุมชนเป็นแผนแม่บท บ้านท่าไม้ยาวมีแผนแรกในปี 2551 แต่ตอนนั้นเรารู้จักกับแผนชุมชนไหม บ้านท่าไม้ยาวเนี่ยไม่รู้จักกับแผนชุมชนเลย เรากล้าพูดตรงๆว่าแผนชุมชนแผนแรกของเราเน่ะเป็นแผนที่หน่วยงานมาทำให้
ค่ะ อืมค่ะ
บ้านท่าไม้ยาวจะมารู้จักกับแผนชุมชนจริงๆนะในปี 2552 ซึ่งเราได้รับคัดเลือกจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดให้ดำเนินโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ในระดับ พออยู่พอกินผ่านแค่ 16 ตัวชี้วัด
ค่ะถ้างั้นอยากให้ท่านผู้ใหญ่ป่านนะคะช่วยเล่าถึงกลไกหรือว่ากระบวนการที่ทำให้บ้านท่าไม้ยาวเนี่ยกลายเป็นชุมชนที่สามารถเป็นต้นแบบของการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ก็เรื่องของกลไกผมก็พูดว่าในหมู่บ้านท่าไม้ยาวจะมีอยู่ประมาณ 3 องค์กรหลัก
ค่ะ
ที่ทำให้หมู่บ้านพัฒนาได้รวดเร็ว ก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำอชผู้นำกลุ่มอาชีพ ผู้นำสตรี แล้วก็สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
แล้วก็แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบนะออกเป็น 6 ด้าน
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยด้านอำนวยการ ด้านรักษาความสงบ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการศึกษาศาสนาวัฒนและก็วัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็ เหรัญญิก แล้วเรายังเพิ่มไปอีกด้านหนึ่งจากที่กำหนดไว้คือเพิ่มไปด้านที่ 7 ในเรื่องของเยาวชน เพราะเราเน้นหนักในเรื่องของเยาวชน
ค่ะ
เราเน้นหนักในเรื่องของปัญหายาเสพติด คือมีคณะกรรมการหมู่บ้านแล้ว เรามีแผนแล้ว เราก็ต้องใช้แผน
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยก็คือการกระบวนการมีส่วนร่วม เมื่อมีคณะกรรมการมีแผนชุมชน แต่แล้วไม่ดำเนินการไม่มีส่วนร่วมก็จะไม่สำเร็จซึ่งในคณะกรรมการของเรานะมีทุกหน่วยงานเลย อย่างผมผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเนี่ยก็จะนำแผนพัฒนาหมู่บ้านเข้าไปร่วมบูรณาการกับฝ่ายปกครอง ในผู้นำอชนะก็จะนำแผนพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยเข้าไปร่วมบูรณาการกับสำนักงานพัฒนาชุมชน
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะนำแผนพัฒนาหมู่บ้านของเราเนี่ยเข้าไปบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในส่วนไหนเนี่ยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ ก็จะดำเนินการ
ค่ะ
ในส่วนไหนที่เกินกำลังความสามารถ ก็จะนำแผนตรงนี้เข้าไปสู่หน่วยงานที่ ข้างนอกไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็รัฐบาลต่อไปครับผม
ค่ะก็ได้ทราบไปแล้วนะคะสำหรับแนวคิดค่ะหรือว่ากลไกของบ้านท่าไม้ยาวที่สามารถเป็นต้นแบบของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างดีเลยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ป่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเราจะไปดูกิจกรรมที่โดดเด่นของบ้านท่าไม้ยาวกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปฟังกระบวนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของที่นี่กันไปแล้วค่ะตอนนี้เราจะไปดูผลจากการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของที่นี่ว่าเขามีกิจกรรมหรือว่ากลุ่มอาชีพอะไรกันบ้างและตอนนี้เดียก็ยืนอยู่กับพี่ฝนค่ะซึ่งเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนด้วยเดียเลยอยากทราบค่ะว่าหน้าที่ที่พี่ฝนต้องรับผิดชอบจริงๆมีอะไรบ้างคะ
ค่ะหน้าที่ของพี่เหรอคะคือในตำแหน่งของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอชเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเขาจะเรียกว่าเงาของพัฒนากรค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยของพัฒนากรในการเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านเพียงแต่ว่าต่างกันตรงที่พัฒนากรเนี่ยเขาอาจจะย้ายไปในที่ต่างๆแต่พี่เนี่ยพัฒนาหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านของเราเอง
อืม
นะคะงานของพี่ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นในเรื่องของพัฒนา
อ๋อ
เรื่องของเด็กผู้สูงอายุนะคะแล้วก็คุณภาพชีวิตต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ค่ะ
นะคะและที่นี่ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่ จะมีคนเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็มีฐานการเรียนรู้ต่างๆพี่ก็ทำหน้าที่หลักคือเป็นวิทยากรของศูนย์เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจเนี่ยเข้ามาถามสอบถามได้แล้วก็นำไปปฏิบัติบางครั้งเนี่ยพี่ก็จะลงพื้นที่เพื่อไปดูว่าสิ่งที่เขามาเอาไปทำเนี่ยได้ผลไหมก็คือเป็นลักษณะเหมือนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่บ้านเพื่อให้เขาสามารถดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อแล้วก็สำหรับกลุ่มอาชีพตอนนี้เดี๋ยวเดียขออนุญาตให้พี่ฝนเดินนำพาไปดูเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่อันนี้คือจุดแรกนี่คืออะไรคะพี่ฝน
อันนี้คือสมุนไพรฟักข้าวค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะ
ค่ะอันนี้คือต้นฟักข้าวนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรพื้นบ้านของที่นี่
ค่ะ
เราไม่ต้องปลูกนะคะมันขึ้นเองตามธรรมชาติตามลำน้ำค่ะแล้วก็ถึงเวลาเขาก็สามารถเก็บลูกตัวนี้เนี่ย
อืม
มาต้มทานได้นะคะเดี๋ยวที่จะพาไปดูคือบ้านสมุนไพรเราไม่ได้ทำแค่น้ำฟักข้าวที่มีประโยชน์เท่านั้นเราจะทำทั้งแชมพูครีมนวดผมครีมอาบน้ำสบู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ จากฟักข้าวนี่ใช่ไหมคะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ฝนพาไปดูกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ นี่
ค่ะถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือกลุ่มบ้านสมุนไพรค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะอันนี้คือทุกคนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพบ้านสมุนไพรเลยใช่ไหมคะโอ้โหแล้วมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ เยอะมากค่ะผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่นี่นะคะส่วนมากเราจะนิยมใช้ สมุนไพรจากฟักข้าวค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าฟักข้าวที่เนี่ยจะขึ้นอยู่ตามชายลำภาชีซึ่งอยู่ใกล้หมู่บ้านของเรานะคะเราจึงนำมาทำผลิตภัณฑ์
อ๋อ ค่ะแล้วเรามีเป็นอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเนี่ยนะคะเป็นยาสระผมนะคะลดใช้สารเคมีให้น้อยที่สุด
นี่ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แชมพูแล้วยังมีตัวอย่างอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะครีมนวดผมนะคะ
นี่
ครีมนวดผมนี่ก็ใช้รากฟักข้าวเหมือนกันแต่เราเพิ่มว่านหางจระเข้แล้วก็มะกรูดเข้าไปด้วยค่ะอันนี้นะคะเป็นครีมอาบน้ำจากเมล็ดฟักข้าวนะคะเมล็ดฟักข้าวเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาก็เล่าต่อๆกันมาว่าเมล็ดฟักข้าวเนี่ยบำรุงผิว
ค่ะ ค่ะ
แก้คันแก้กากเกลื้อนดับกลิ่นตัวเราก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำนะคะ
นอกจากบ้านสมุนไพรนะคะจะมีแชมพูครีมนวดแล้วก็สบู่เหลวสบู่ก้อนแล้วยังไม่พอเนี่ยนะคะฟักข้าวเนี่ยให้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างจริงๆนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับหมู่บ้านของเราด้วยนะคะตอนนี้ให้พี่ฝนพาไปดูอย่างอื่นต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นตอนนี้ต้องสวัสดีก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะไปค่ะพี่ฝน
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เดียอยู่ที่บ้านน้ำยาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ พี่ฝนคะอันนี้คือทำอะไรคะ
อันนี้เป็นการทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยที่นี่เราจะทำจากน้ำหมักผลไม้เปรี้ยวค่ะ
ค่ะ
นะคะ ก่อนที่เราจะได้ทำน้ำยาเนี่ยเราต้องหมักน้ำหมักผลไม้เปรี้ยวก่อน
ค่ะ
ผลไม้เปรี้ยวเราก็เลือกจากในหมู่บ้านของเราว่ามีผลไม้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นมะยมกะลิงปิงนะคะ มะกรูดอะไรเงี้ยผลไม้ที่เราปลูกกันเองเนี่ยค่ะ เราก็เอามาหมักนะคะ วิธีการหมักก็ ใช้ผลไม้เปรี้ยวเนี่ย30 กิโลนะคะ ผสมกับน้ำตาลทรายแดง
โอ้
1 กิโล
ค่ะ
แล้วก็ใช้ EM ลิตรครึ่งนะคะ หมักทิ้งเอาไว้ให้ได้อย่างน้อย
ค่ะ
3 เดือน นะคะเพราะเมื่อหมักแล้วเนี่ยก็จะได้น้ำหมักหน้าตาเป็นแบบนี้แหละค่ะ
3 เดือน
นะคะ
อ๋อนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ น้ำหมักตัวนี้นะคะ เราสามารถเอาไปใช้ล้างจานซักผ้าถูบ้านล้างรถได้เลยนะคะ
อเนกประสงค์จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็เป็นชีวภาพด้วยนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีฟองนะคะ เราก็เลยเอามาผ่านกรรมวิธีกวนในการกวนเพื่อให้เกิดฟอง
ค่ะ
ค่ะโดยใช้ตัว
อ๋อ
เคมีที่เรียกว่า N70 ซึ่งเป็นตัวเดียวที่เราใช้เพราะปกติเราก็จะไม่ค่อยใช้นะคะอันนี้เป็นสารชำระล้างที่สามารถซื้อได้ทั่วๆไปนะคะแล้วก็เอามากวนให้เกิดฟอง
ค่ะ อืม
ก็คือเวลาที่ล้างจานหรือซักผ้ามันก็จะมีฟองมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม โอเคค่ะอ่ะ อันนี้เป็นกลุ่มอาชีพแรกในละแวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีอีกใช่ไหมคะพี่ฝนคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปดูต่อค่ะ
ค่ะ
พี่ฝนคะเดียได้ดูมาหลายกิจกรรมที่โดดเด่นรวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเดียอยากทราบว่าทางบ้านเราเนี่ยนะคะ ได้มีการขยายผลหรือว่าขยายกิจกรรมต่างๆ ไปยังชุมชนข้างเคียงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็การขยายผลนะคะไม่ใช่แค่ว่าในหมู่บ้านเราทำกันเองนะคะ เรามีขยายผลไปในภายในอำเภอภายในจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็รับคณะศึกษาดูงานนะคะ ที่เขาสนใจจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่เหนือใต้อีสานมาดูที่นี่นะคะ ก็ค่อนข้างปีหนึ่งเนี่ยเราก็รับอยู่ประมาณสัก 20-40 คณะที่รับอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็มาศึกษาดูงานในการใช้วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่อย่างที่เราทำเนี่ยเพื่อนำกลับไปใช้นะคะเราเองก็ดีใจนะคะที่เสมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการขับเคลื่อนแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะให้เกิดแพร่หลายเพราะว่าการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าเรารู้จักตัวตนของเราเราก็จะสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนให้เหนื่อยนะคะก็คือเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกๆหลานๆของเราได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ นี่โอ้โฮตั้งแต่ได้เดินดูกิจกรรมต่างๆนะคะรวมถึงกลุ่มอาชีพที่หลากหลายมาของที่นี่เนี่ยนะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าได้ซึมซับถึงบรรยากาศของความสุขในหมู่บ้านเล็กๆหรือว่าในชุมชนเล็กๆเนี่ยนะคะซึ่งพอเพียงอะอันเนี้ยแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้พี่ฝนได้พาไปดูว่าแต่ละอย่างเขามีการปลูกเพื่อใช้กินกันเองพอถ้าเกิดว่าเหลือถึงจะเอาไปขายเราก็ได้รายได้นำกลับเข้ามาอีกนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขที่เป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้อย่างแท้จริงนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณพี่ฝนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะพี่ฝนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ การดำเนินงานหมู่บ้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปัจจัยแรกที่สำคัญก็คือ มีผู้นำท้องถิ่น นะครับ ผู้นำแล้วก็ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน แล้วหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาร่วมบูรณาการเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเห็นความสำคัญว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่จะเข้าไปส่งเสริม แล้วก็ไปกระตุ้นส่งเสริมให้บังเกิดผลในแนวทางปฏิบัติ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผมได้ นำคนกลุ่มนี้เนี่ยมาทำความเข้าใจ นะครับโดยพื้นฐานว่าหลักและก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วเราจะมีแนวทางที่จะเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร ก็เปิดเวทีให้กลุ่มคนเหล่านี้ได้มาพูดคุยกันและกำหนดแนวทาง และปัจจัยอีกตัวที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำท้องถิ่น จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ทุ่มเทเสียสละที่จะต้องปฏิบัติ นะครับตนให้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลายคนที่มีความสำเร็จก็คือการปฏิบัติจากสิ่งง่ายๆขึ้นไปก่อน อย่างเช่น การลดรายจ่าย นะสาวทุกครัวเรือนทุก ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านท่าไม้ยาวเนี่ยเขาก็ เริ่มต้นด้วยการที่ ทำอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยในบ้านของตัวเองนะครับเรื่องลดรายจ่ายปลูกผักต่อไปก็ขยายฐานการเรียนรู้นะครับทำ แชมพูขึ้นมาใช้เองนะครับแล้วใช้มะกรูดที่อยู่ตามอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับเข้ามาใช้แล้วก็ผักหญ้าอะไรก็นำมานะครับแล้วก็ปลูก สมุนไพรเพื่อปรุงยาไว้ใช้ในยามที่คับขันอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนการเพิ่มรายได้นี่ก็ ฟืนไม้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็สามารถตัดมาแล้วเผาถ่านแล้วก็ได้ยังได้น้ำส้มฟันไม้เนี่ย เอาไปใช้ในการปลูกผักปลูกหญ้าได้ครับ
บทบาทของพัฒนากรนะครับ ก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของการจัดเวทีนะครับ ประเมินความสุขมวลรวม หรือที่เรียกว่า GVH นะครับ ซึ่งเป็นการวัดระดับความสุขมวลรวมของคนในหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมดนะครับ ว่ามีความสุขมวลรวมอยู่ในระดับใดนะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้มีส่วนในการขับเคลื่อนงานนะครับ ในการขับเคลื่อนงานเศรษฐกิจพอเพียง เราผมได้ยึดหลักสำคัญก็คือ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ห่วงก็คือความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล และความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ บวกกับ 2 เงื่อนไขนะครับ ก็คือความรู้คู่คุณธรรมนะครับ ซึ่ง หลักปรัชญาดังกล่าวนี้นะครับ ได้มีส่วนที่ทำให้หมู่บ้านท่าไม้ยาวนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับผม
คุณผู้ชมคะ จะเห็นได้ว่าผลสำเร็จของการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของบ้านท่าไม้ยาวนี้ มีการพัฒนาทางด้านมิติของสังคม ซึ่งทำให้หมู่บ้านและชุมชนมีความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการด้วยตนเอง และควบคู่ไปกับการพัฒนาทางด้านมิติของเศรษฐกิจ ให้มีความมั่นคงและยั่งยืน นอกจากนี้ยังอาศัยกลไกและเครื่องมือที่มีอยู่แล้วในหมู่บ้านและชุมชนนั่นเองค่ะ